เธอคงรู้สินะ ว่าเมื่อวานน่ะชิดไปกับฉันมา เมื่อวานน่ะฉันเห็นชิดดูมีความสุขมากเลยนะตอนที่อยู่กับฉันน่ะ
นี่คุณต้องการอะไรกันแน่
ต้องการอะไรน่ะหรอ เธอก็น่าจะรู้ดี
เธอต้องการชิดคืนใช่ไหม
ใช่ ชิดเป็นของฉัน เธอคงไม่ว่าอะไรนะ ถ้าฉันจะขอของฉันคืน ชิดอยู่ไหม
ชิดไม่อยู่ค่ะ คุณมีธุระอะไรกับชิดเหรอคะ
แค่แวะมาเยี่ยมน่ะ พอดีฉันเพิ่งกลับจากเมืองนอก ช่วงนี้กลับมาเยี่ยมบ้าน ก็เลยแวะมาหาชิดสักหน่อยอ่ะ
อ๋อ เพื่อนชิดนี่เอง
ไม่ใช่หรอก ฉันเป็นแฟนเก่าเขาน่ะ ว่าแต่ คุณคือแฟนใหม่เขาเหรอ หน้าตาก็สวยดีนะ สวยแบบบ้านๆน่ะ
ขอบคุณนะคะที่ชม แต่ฉันคงสวยสู้คุณไม่ได้หรอกค่ะ
รู้ตัวก็ดีละ ว่าแต่ ชิดจะกลับตอนไหน
ก็คงเย็นๆมั้งคะ คุณมีอะไรจะฝากบอกชิดหรือเปล่าคะ
ฝากบอกเขาด้วยนะว่าแฟนเก่ามาหา
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะทำหน้าที่แฟนใหม่ที่ดี ฝากบอกชิดให้แล้วกันนะคะ
นี่แก เอาเถอะไม่เป็นไร ยังไงก็อย่าลืมทำหน้าที่ตามที่บอกแล้วกันนะ ไว้ฉันจะมาหาชิดใหม่
ค่ะ เชิญ
เป็นไงบ้างครับที่รัก วันนี้ขายดีไหมครับ นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เปล่านี่
จริงเหรอ คุณ นี่เราคบกันมาสามปีแล้วนะ คุณมีอะไรทำไมไม่บอกผมล่ะ
เออ วันนี้แฟนเก่าคุณมาหา
แฟนเก่า
ใช่ แฟนเก่าคุณ เขาบอกว่าเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก เขาก็เลยแวะมาหาคุณอะ
อ๋อ คงเป็นแคทสินะ แฟนเก่าตั้งแต่เรียนสมัยมหาลัยโน่นเนี่ย
อืมใช่มั้ง
นี่คุณหึงผมเหรอ
เปล่านี่
แต่เขาว่าไงบ้าง
ก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาแค่มาแสดงตัว
โอเค
เป็นไงบ้างคะชีตไม่ได้เจอตั้งนาน เมื่อวานฉันก็แวะมาหาทีนึงละ
สบายดี แล้วไปไงมาไงเนี่ย
ก็แวะมาหาชิดนั่นแหละ อยากเจอคิดถึงอ่ะ
ขอบคุณนะที่แวะมา
พอจะว่างไหมอ่ะวันเนี้ยพอดีจะชวนเข้าเมืองซะหน่อยอ่ะ
อืม
น่านะ พาฉันไปหน่อยเถอะ ฉันกลับมายังไม่รู้จักใครเลย พาฉันไปหน่อยนะ กลัวแฟนจะว่าเหรอ เขาไม่ว่าอะไรหรอก เมื่อวานเราก็เจอกันแล้ว ฉันก็บอกกับเขาแล้วนะ ว่าเรากับชีตอะไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว เขาคงไม่ว่าอะไรหรอกนะ
อืม ก็ได้ แต่เรามีเวลาแป๊บเดียวนะ เพราะเราต้องรีบกลับมาช่วยแฟนเก็บของ
ได้สิ ทำธุระไม่นานหรอก
อืม เชิญครับ
นี่คุณไปไหนมา
เอ้าผมไปในเมืองมา
มีธุระอะไร ทำไมถึงห้องเข้าเมือง
ผมพาแคทไปทำธุระนิดหน่อยนะ
แล้วทำไมคุณต้องพาไป เขาไปเองไม่เป็นหรอ
เขาไม่รู้จักใครเขาเพิ่งมาจากเมืองนอกผมก็เลยช่วยเขา
เหรอ ใจดีจริงนะ
เอาเอ้าคุณคุณ มันไม่มีอะไรจริงๆนะคุณ
ชิดอยู่ไหม ไม่อยู่ก็ดีละ จะได้เคลียร์กันให้จบๆ เธอคงรู้สินะ ว่าเมื่อวานน่ะชิดไปกับฉันมา เมื่อวานน่ะฉันเห็นชิดดูมีความสุขมากเลยนะตอนที่อยู่กับฉันน่ะ
นี่คุณต้องการอะไรกันแน่
ต้องการอะไรน่ะหรอ เธอก็น่าจะรู้ดี
ชิด เธอต้องการชิดคืนใช่ไหม
ใช่ ชิดเป็นของฉัน และฉันก็ต้องการเขาคืน และฉันก็คิดว่าเขาก็ต้องการฉันเหมือนกัน เธอคงไม่ว่าอะไรนะ ถ้าฉันจะขอของฉันคืน
ฉันคงว่าอะไรเธอไม่ได้หรอก
ดี
เพราะฉันไม่ใช่เจ้าของเขา เขาต้องเป็นคนเลือกเอง ว่าเขาจะเลือกเธอ หรือว่าเลือกฉัน ฉันตอบแทนเขาไม่ได้หรอก แต่ถ้าเธอคิดว่า เขาจะเลือกเธอ ฉันก็คงได้แต่ บอกว่ายินดีด้วยนะ แต่ก่อนที่ฉันจะบอกว่ายินดีกับเธอน่ะ ฉันขอฟังจากปากชิดเขาก่อน ว่าเขาเลือกเธอ ตอนนี้ เธอคงหมดธุระกับฉันแล้ว เชิญ
คุณ เป็นไงบ้างเนี่ย ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย คุณเป็นไรอ่ะ คุณ
ชีคะ วันนี้พาแคทเข้าเมืองหน่อยสิคะ
คุณ ไม่ต้องไปไหนทางนั้น คุณทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรคะชีส
คุณอย่าคิดนะ ว่าผมไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่
เธอคงไม่ว่าอะไรนะ ถ้าฉันจะขอของฉันคืน
ฉันคงว่าอะไรไม่ได้หรอก
ดี
เพราะฉันไม่ใช่เจ้าของเขา เขาต้องเป็นคนเลือกเอง ว่าเขาจะเลือกเธอ หรือว่าเลือกฉัน ฉันตอบแทนเขาไม่ได้หรอก แต่ถ้าเธอคิดว่า เขาจะเลือกเธอ ฉันก็คงได้แต่ บอกว่ายินดีด้วยนะ แต่ก่อนที่ฉันจะยินดีกับเธออ่ะ ฉันขอฟังจากปากชิดเขาก่อน ว่าเขาเลือกเธอ
นี่คุณคิดว่าผมไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าคุณคิดจะทำอะไร
คุณรู้ก็ดีละ ฉันจะได้ไม่ต้องปิดบังอะไรอีก งั้นฉันบอกคุณตรงๆเลยก็แล้วกัน ว่าฉันอยากกลับมาคบกับคุณอีกอะ เรากลับมาคบกันนะ
คบเหรอ ผมไม่เคยคิดที่จะกลับไปคบกับคุณเลยนะ คุณคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะ
ไม่จริงอะถ้าคุณไม่อยากกลับมาคบกับฉัน แล้วคุณมาทำดีกับฉันทำไมอะ ไหนจะพาฉันไปนู่นมานี่ เวลาคุณอยู่กับฉัน คุณก็ดูมีความสุขดีนี่
ที่ผมพาคุณไปนู่นไปนี่ เพราะว่าผมเห็นว่าคุณเป็นเพื่อนเก่า และที่คุณเห็นนะว่าผมยิ้มอ่ะ เพราะว่าผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณแล้ว ผมก็เลยไม่ต้องปั้นหน้าเวลาอยู่คุณไง อีกอย่าง ผมมีคนที่เขารักผมมากอยู่แล้ว และผมก็รักเขามากด้วย แฟนเก่าก็คือแฟนเก่า ผมทิ้งมันไว้ในอดีตนานแล้ว ผมไม่มีวันจะกลับไปหามันอีก ตอนนี้ผมรักแฟนผมคนเดียว แฟนคนนี้ คนที่คอยอยู่เคียงข้างผม และผมก็เชื่อว่า เขาจะไม่ทิ้งผมไปไหนด้วย
นี่คุณเลือกมันมากกว่าฉันเหรอ
ใช่ ผมเลือกแฟนผมคนนี้คนเดียว
ได้ แล้วคุณจะเสียใจ
ผมไม่มีวันเสียใจหรอก เพราะผมคิดว่าผมได้เลือกถูกคนแล้ว ผมไม่มีวันเลือกใคร นอกจากคุณ
ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันไม่ไว้ใจคุณอะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ